จริงๆเรามีความฝันเราว่าอยากจะมีร้านนะตอนแก่แล้วทำไมต้องรอตอนแก่ทำไมเราไม่ทำมันเลยอ่ะนั่นเดี๋ยวละรู้สึกว่ามันบนโลกมันไม่มีอะไรง่ายเลย จุดเปลี่ยนจริงจังเลยนะมันมาจาก TikTok ครับมีคลิปหนึ่งคลิปนั้นสองล้านวิวถ้าวันดีๆเลยขายได้ประมาณวันละสองร้อยบวกๆจากเงินแสนยังไม่ถึงล้านยังไม่ถึงล้าน เราเคยมีความฝันตอนเด็กว่าอยากเปิดร้านจุดเปลี่ยนจริงๆเลยคือเงินก้อนแรกที่เราได้มามันมาจากโควิดเป็นเงินก้อนแรกทำให้เราแบบได้ลองผิดลองถูกน้องบอกว่าพี่โบ๊ทอะทำเครื่องดื่มอร่อยแล้วทำยังไงให้มันต่างโกโก้หรือช็อกโกแลตอย่างเงี้ยเต็มตลาดเลยเงินที่เอามาเนี่ยฮะก็มาหมดกับค่าลองเลยพี่ทำช็อกโกแลตเททิ้งไปแบบหกเจ็ดหม้อพี่จนมันได้มาหลังจากที่เราได้แล้วเราก็เริ่มทำไปให้เพื่อนชิมก่อนสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่ามันขายได้แน่คือเขาแบบชิมแล้วเขาบอก เนี่ยแหละคือสิ่งที่ช็อกโกแลตต้องมีคืออันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยใจฟูอะ ครั้งแรกเราไปตัดสินใจขายที่ตลาดแถวแถวรังสิตซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด เพราะว่าตรงนั้นมันเขาขายเป็นลานเบียร์จำได้ว่าขายดีที่สุดของเราอ่ะคือยี่สิบเอ็ดแก้วต่อวันเราตัดขาตัวเองเพื่อขายเพื่อขายเพื่อขายอ่ะวันหนึ่งเราขายกันแทบจะไม่ได้เราขายเหมือนเอา passion นะพี่ ตั้งโหวตใน ไอ จี Story ใน TikTok อะไรเงี้ยคนโหวตว่าจอร์จแฟร์พระรามเก้าเราก็เลยวิ่งมาที่นี่เลย เรามีเวลาแค่สามวันในการหา kiosk อะครับเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าทำให้เราได้ภาพที่เราเห็น kiosk เลยคือเหมือนตัดแปะอะเราขายได้ไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำพื้นยุบ แก้กันยับเลยระหว่างนั้นก็โดนโกงค่าขนส่ง ต้องตื่นมาพร้อมกับวันนี้จะโดนอะไรอีกบ้างแค่อยากจะขายของอะไม่เคยเข้าใจเลยว่าความจริงมันยาก จริงๆโบ๊ทมีความเชื่อว่ามนุษย์มันมันเก่งมากเลยนะบางคนไปยืนบนดวงจันทร์แล้วมนุษย์แม่งทำได้แต่ของเราแค่เปิดร้านนี่ทำไมเราทำไม่ได้วะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำว่าใต้พระอาทิตย์ดวงนี้มันไม่มีอะไรที่มนุษย์แม่งทำไม่ได้จริงๆแรกๆก็โอเคขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้บูมอย่างน้อยก็แบบว่าสี่สิบแก้วขึ้นมาเลยจนจุดเปลี่ยนจริงจังเลยนะมันมาจาก TikTok ครับมีคลิปหนึ่งที่ที่ทำว่าอะไรมาดูชีวิตของพวกเราอะไรเงี้ยคลิปนั้นสองล้านวิวเปลี่ยนเลยครับจากวันที่แบบว่าเราต้องรอยันเที่ยงคืนนะเพื่อเก็บเอาแบบคนจะเดินออกคนต่อแถวเราแบบยาวไปบังหน้าร้านคนอื่นไปหมดเลยจนแบบพี่เขาต้องเดินมาเตือนว่าให้จัดระเบียบคนด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งเกินคาด มีเมนูแค่สามเมนูทางร้านเครื่องดื่มนมช็อกโกแลตเทสนัทแท้ๆเลยนะจากตุรกีเลยตัวนมเราใช้นมสดจากฟาร์มตอนนี้เราจะขายอยู่ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ premium rich จะอยู่ที่หกสิบเก้าบาทราคานี้เราอยู่ได้แต่มันไปต่อไม่ได้เราก็บอกเขานะบอกว่ามันจะขยับไปนะแต่จะไม่ได้แบบเกินร้อยแน่ๆแล้วทุกวันนี้วัตถุดิบทุกอย่างขึ้นราคาถ้าวันดีๆเลยขายได้ประมาณวันละสองร้อยบวกๆขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแก้วในกรณีที่ฝนตกปล่อยๆฝนไม่ตกปล่อยๆเลยก็ขั้นต่ำก็ไปร้อยที่นี่เปิดได้สามเดือนเองบางคนอยู่โคราชบางคนอยู่แบบใต้อย่างเงี้ยขับมาเพื่อลองชิมอ่ะเขาบอกมันอร่อยอ่ะแล้วเขาอยากได้มันไปขาย รู้สึกว่าบนโลกแม่งไม่มีอะไรง่ายเลยจริงๆโบ๊ทเคยทำงานในวงการจุดเปลี่ยนก็คือมาเป็นทหารสองปีก็พลิกผันออกจากทหารมาเป็นนักข่าวหลายๆอย่างมาสอนว่าเราไม่ต้องไปพยายามบอกตัวเองว่าเราเป็นใครอะครับต้องไปกดดันตัวเองเลยแล้วแบบแค่สู้ในสิ่งที่เราเจอแต่ห้ามยอมแพ้โบ๊ทก็อายุยี่สิบหกซึ่งทำตัวนี้มาก็แป๊บเดียวเนาะเรียนในระบบการศึกษาภาคบังคับมาประมาณสิบสองปีต่อมหาลัยอีกสี่ปีมันไม่ได้บอกว่าโบ๊ทจะต้องรู้ว่าตัวเองเป็นใครเลยสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ผิดเลยลองทุกอย่างลองจนกระทั่งวันหนึ่งอะเรารู้ว่าเรามีความสุขกับอะไรอย่างโบ๊ทเองโบ๊ทรู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งเลยเวลาที่ลูกค้ามายืนหน้าร้านอะแล้วเขากินน้ำเราแล้วบอกอร่อยทำไปเลยไม่ต้องมาถามว่าเหนื่อยหรือเปล่าทำไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งมันจะบอกเลยว่าที่เหนื่อยไปมันคุ้มไหม